ติงอยู่บ่ อุ้ย เอา ป๊าด แบบหลายครับผม ครับผม
งามแฮงหน่อยเนาะ
แม่นครับ ปลาขาวนี่ตัวใหญ่ครับ
ปลาน้ำตกอะ อุ๊ย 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 อ้าย อีกแล้ว พี่น้อง
ครับ อีกแล้วครับหลังนี้
หลังนี้แมงขี้เต่านำสี่พุ้นเด้อ้าย
เอาไม่คิด โอ้ย อีกแล้ว
หลังนี้แฮงหลาย อ๋อ กระดอกกระเดือ
ไปเทใส่นำกัน โอ้ พอดีเลยก้อยเต้นเลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พ้อกันวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 67 จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กมื้อนี้พาลงห้วยหน่อยเนาะ
แม่นครับ พาลงห้วยลงฮ่องคือเก่าครับ
มาใส่มุ้ง มาใส่มุ้งปลาจ้าพี่น้อง ใส่กลางเว็นยามกลับบ้านเลยเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้ค้างคืนจ้า
แต่ว่าตอนมาก็ใส่ไว้แล้วครับผม
ใส่ไว้เรียบร้อย
เบื้องหลังนี่ก็คือห้วยที่ใส่ครับนี่
จ้ะ
ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
รอลุ้นรอชมกันตอนยามเนาะจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ามื้อนี้ เพราะว่าเฮาก็เห็นร่องรอยเขาเจ้า พี่น้องเขาเจ้าใส่ไปแล้วล่ะเนาะ
แม่นครับ
แต่ก็ถอยบ่ได้ คือว่าล่ะจ้า มาฮอดแล้ว
ไกลบ้านอยู่ครับ
ก็ใส่เลยจ้า ก็รอลุ้นกันตอนยามจ้าพี่น้อง ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้า
มื้อนี้ก็มาป่าหนองเม็กครับ มาห้วยบ้านหนองเม็กคือเก่าครับผม
จ้า ลุ้นกันจ้า
ไปลุ้นเบิ่งครับผม เอาครับ ได้เวลายามตุ่มแล้วครับผม มาลุ้นหลังแรกกันเลยครับ เมื่อกี้กำลังลงมาลำห้วยครับผม นี่ หลังแรกเขาก็ใส่ไว้หม่องนี้แล้วครับผม คือบ่น้อมื้อนี้พี่น้อง ลุ้นนำกันไปเด้อครับ
ทำเบิดอยู่บ่
ทำเบิดบ่ เห็นไหมบ่พี่กิ๊ก
คือจั่งเห็นปลายเลย โอ้โห ว่าสิหลายปานใด
เห็นอยู่แม่นบ่
อุ๊ย อุ๊ย ติง
ติงอยู่บ่ อุ้ย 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 เอา ป๊าด แบบหลายครับผม
หลังแรกแฮงหมานมาโพดแท้
หลังแรกครับ นี่ไงครับผม
งามแฮงหน่อยเนาะ
แม่นครับ ปลาขาวนี่ตัวใหญ่ครับผม
ปลาลังโกอะ
ป๊าด
ปลาซิวเขาเป็นส่วนหน่อยเนาะ
แม่นครับ ปลาแนวเดียวเลยครับ มันหลาย
โอ้ย โต้ย หลังแรกก็หมานเลยจ้า
โอ้ย
คักเนาะ
คักคักครับ
อุ้ย
โอดโตนเลยครับ บาดหลังแรก แหกหมานแม่กิ๊กมื้อนี้
สุดยอดจ้า หลังแรก
คุณนะครับ เอ้ย มีแต่ปลาขาว
เห็นแต่ฮอยเขาเจ้า
เอาต้นโตไปผู้เดียวขาด ลงน้ำเรียบร้อยแล้ว
เอ้า แม่นบ่ แม่นบ่ทันดิ ขาดปองออกบ่ ปองเท
ขาดปองออกปองเท
อันนี้เพิ่นหลังกอเพิ่นติดเด้นี่
หลังแรกก็สุดยอดอยู่ครับ
หลังแรกก็จวดอยู่เนาะ
แม่นครับ แต่หลังต่อไปบ่ฮู้ครับ
เห็นแต่ฮอยเขาเจ้าใส่ นึกว่ามีปลาบ่เนาะ เมื่อกี้ว่า ไหนจ๊ะ
โอ้ นี่หลังนี่ครับผม
ดีเด้อ
ติงบ่
คือจังติงอยู่เลยค่ะ
ยุบๆๆๆอยู่เนาะ หาลุ้นเบิ่งครับ อุ้ย นั่นเด้ อ้าว หลายเติบอยู่ครับ
ไปอยู่หลังนั่นหลายเนาะ หลังแรก <laughs> สองก็เลยบ่ปานใดจ้ะ
ปลาแบบเดียวกันเนาะ
จ้ะ
เอามาใส่เทิงสิละ
จ้ะ หลังสองกระถืกอยู่เนาะ แต่บ่ท่อหลังแรกจ้ะพี่น้อง หลังแรกอลังการแฮงจ้ะ
อลังการแฮงครับ
ทั่วก้นติกเลยจ้ะ ตุ่มโยดแต่หลังแรกจ้ะ
ปลาใส่เดียวกันเลย
ใส่เดียวกัน ชนิดเดียวกันค่ะ
อ่ะ หลังนี่เป็นจังได๋ น้ำใสใสคือบ่เห็นปลา <laughs> เอาไม่เก็บของมา จังหวะนี้เด้อ
โอ้ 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 สี่ สี่ สี่
นี่บ่ อันนี้ มีตัวครับ
มีอยู่จ้า
มีอยู่ครับ
พอได้เทอยู่จ้ะ
เก็บสะสมไปครับ
จ้ะ
แค่ในหลังแรก สิคือ
<laughs> หลังแรกก็ได้ปิ้งหลายแล้วเนาะ ได้ปิ้งหลายเติบจ้ะ
อาหารก็คือเก่าเด้อครับผม โครงไก่สดกับ
รำ
ห้ำคือเก่าครับผม แต่ว่ารอบนี้ตัวห่อตัวบ่ห่อแล้วครับผม
ห่อผ้าจ้ะ หลังๆก็ได้ห่อ หลังๆก็บ่ได้ห่อเนาะ
แม่นครับ
หลังๆก็วางเลยจ้ะพี่น้อง หลังนี้มีปลาซิวเขาจ้ะ
ฮะ อุ้ย เห็นปลาเนาะหลังนี้เนาะ
โอ้ย ลอยอยู่ทางนอกก็บอกว่าสั่นพี่น้อง มีตุ่มก็มีจ้า ทางนอกก็หลาย ทางนอกก็หลาย ตุ่มหลายแต่ทางนอกบ่เนาะ
อุ้ย เห็นอยู่เด้ล่ะ แล่นหลายตัวอยู่ในตุ่มนะ
หลายอยู่ทางนอกบ่เนาะ คิดว่า ว้าว หลายเนาะไอ้เนาะ หลายเติบจ้ะพี่น้อง
เอาพี่มา
นั่น อ้าย มีแต่ปลาซิวเขาเด้นี่
ปลาซิวเขาเนาะ
จ้า
นี่ครับ ตัวงามครับผม
มีแต่ปลาซิวเขา
ปลาไก่มีอยู่ครับ บ่หลาย
ตัวหนึ่งจ้ะ หลังนี้เขาบ่ได้ห่อห้ำเนาะอ้ายเนาะ
แม่น บ่ได้ห่อครับ โอ้ ติงอยู่เด้แม่กิ๊ก ติงอยู่ยิกๆ อยู่ครับ
จักปลาหยังบ่ฮู้จ้ะ
โอ้ ปลากั้งบ่จักบืนแฮง
บ่อ้าย
นั่นๆๆๆ
โอ้ย ปลากั้งจริงๆ ด้วย สาม
สามใหญ่ๆ อยู่เนาะ
สามสี่จ้ะ สี่ห้าพุ้นละ แต่ว่าตัวใหญ่อีหลีน่ะ หนึ่งตัวใหญ่จริงๆ
โอ้
คันปลากั้งเพิ่นอันนี้แฮงแล้วเด้พี่น้อง
เพิ่นดีดแฮงเนาะ
จ้ะ
นะครับ ปลากั้งตัวงามๆ ลงมาสามสี่ตัวครับ
จ้ะ มีแต่ของ หลังจ้าพี่น้อง
คือบ่
จังว่าแม่บ่เห็นน้ำมันลึก
น้ำลึกแน่อยู่เนาะ นิดหน่อย
อู้อู้
ปลา นี่ครับ
คุณกั้งกับคุณปู
ปลาอีด
ปลาอีด
เนาะ เอาไปใส่ผุนละครับผม
ไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าโอนโตนอยู่ได้หลาย
เนาะ มีปลาอีดนำ
ปลาอีดนำ กับปูนำ มื้อนี้ได้ถุงมาใส่ปูบ่เนาะ
นี่
โอ้ แมงขี้เต่า
เอามาตักขี้เต่าตัวพี่ดีเนาะ
เต่าก็มี
ตัวอ้วนๆ แมงขี้เต่า
ปู มีปูนี่ขาดเลยเด้ อันนี้เขาไปอยู่สันในของหม่องตาบแล้วเด้นี่ จะเอาออกเนาะ
ตั้งมาแล้วพี่
ต้มตีนนี่ไอ้
ต้มตีน เอา ครับ ต้มตีนมีสิทธิ์ครับผม
เห็นตูเลย
ปลากังใหญ่บ่
แม่นจ้ะ เห็นตูเลย
แต่ปลากังใหญ่เพิ่นติงแฮงนี่ครับ
ป๊าด มาแล้ว มาแล้ว
ปลากังตัวใหญ่ครับผม
สองจ้ะ กับปลาอีดจ้ะ ปลาซิวบ่เข้าเลย คันเพิ่นได้เข้านี่ เห็นปลาซิวแน่บ่เข้าเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แต่เห็นปลากังเพิ่นบ่ค่อยเข้าปลาซิว
เพิ่นกินเบิดบ่จัก
เพิ่นหลายตัวเนาะ
หนึ่ง สอง ตัวใหญ่ อู้อู้อู้
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
งามแพ็คคู่เลยเนาะ
แพ็คคู่ครับ
แพ็คคู่สวยๆ จ้ะ
ครับ นอนเฮียกันเพิ่นว่างามคู่
เห็นปลาอ้าย
มีแม่นบ่ ว้าย แต่เห็นก็แสดงว่ามีครับ
ปลาหยัง ปลากระเดิดวะ
ปลาหยังก็ดีเบิดถ้าเข้า
ดีเบิดเนาะ อุ้ย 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 อ้าย อีกแล้ว
โอนโตนอีกแล้วครับ
โดดอีกแล้วจ้า
นี่ครับผม เปิด
พี่น้อง
หมดครับ อีกแล้วครับหลังนี้
หลังนี้แม่แมงขี้เต่านำสี่เพิ่นได้อ้าย
เนาะ ตัวพี่ๆ
สี่หรือห้าบ่เนี่ย
โอ้ นั่นปลากระเดิดก็มีครับ เอ้า ตัวงามครับผม
จ้ะ
เอ้ย อ่อนโตนเลยครับหลังนี้
แมงขี้เต่าพร้อมเนาะ หลังนี้เนาะ
แม่นครับ
ล้างก่อน
เอาข้างหลัง
มั่นใจว่าบ่ขาดเด้
บ่
จ้ะ ล้างได้จ้ะ แจ้งบ่ได้ เอ้ย โอนโตนเนาะ ทั้งปลา
โอนโตนลูกลำเพลินเลยครับผม
พุ่น แต่ว่า
ในช่วงนี้ปลาเริ่มอึดไปเด้อครับ
เอือบหาหม่องใส่ก็ยากหน่อยเนาะ แม่นครับผม น้ำมันก็เบิด
แม่นครับผม
ปลากระเดิดนี่เพิ่นจะเกาะ อันนี้ก็ปีนยากเพราะว่า อุ้ย หัวออกเพิ่นหน่อยจ้ะ เด็ดขนาดเลย
เป็นสดๆ ครับ
ปลากั้งก็อย่าโดดมาเด้อ
เอาใส่เลย
จ้า
เอาใส่เลยเมื่อกี้ มันหยิบยากแน่ที่สุดเลยเนาะ
ยากแล้วเนาะ
ปึ๊บ
นี่จมแน่บ่จมแน่
เอา ก็จะเห็นติ่งๆ อยู่ได้เมื่อกี้
เนาะ คือจังติ่งๆ อยู่เนาะ
แต่ติ่งมีเปอร์เซ็นต์หลดครับผม
มีเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ บ่ปลาหยังกับปลาหยังแล้วเนาะ
แม่นครับ ว้าว โอ้ หลายเติบครับผม
พอได้มอง อุ้ย ยังขี้เต่าออก
นะครับ ลงเด้งๆ นะครับ
ยังขี้เต่าออกมาหา
หลุดออกตัวหนึ่งบ่
แม่น ออก ออกทางเขา
เอาออกทางเพิ่น เอาตัวอยู่ โอ้ ขี้เต่าตัวอ้วนดีเนาะ
จ้ะ ตัวแม่เลย
บ่แม่นเต่ากาเด้อ เพิ่นเต่าหลังตุ่มแบบนี้ ตัวแม่ เต่ากาไอ้เป็นแหลมเนาะ
จ้ะ
ว่าไงหลังนี้ ทำไมมิดจัง
ลุ้นดูจ้า
ให้เพิ่นนิ่งบ่
มีดบ่อ้าย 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 มีดบ่
โอ้ หลายเติบตัวครับ
จ้า เฮาบ่ได้ผูก บ่ได้ห่อห้ำนี่ห้ำเกลี้ยงเลยเนาะ
แม่น เพิ่นกิน
เพิ่นกินทั้งใส่นะ แต่ก็มีอยู่ได้หลาย ปลากระตัวงามเลยจ้ะ
ใส่เดียวกันนี่เนาะ
จ้ะ
สมกับน้ำบกๆ น้ำลดลงหลายเติบครับพี่น้อง เป็นไงหลังนี่คือติ๊ง
ตุ้มตีงจ้ะ
ตุ้มตีงอีกแล้วบ่ อ้าวครับ ตุ้มตีงนี่มีเปอร์เซ็นต์นะครับ
ปลากั้งมาจากจ้ะ
ปลากั้งก็ดีเบิด
ดีเบิด
ดีเบิด
อยู่ทางนอกก็มี โอ้
โอ้ย แบบหลายครับ สั้นๆ น้ำเนี่ยเมื่อกี้
ทั้งปลากั้ง ทั้งปลาขาว ทั้งปลาซิวขาวเลยจ้ะ
ขอบคุณครับ อ้าว
ครบสมบูรณ์จ้ะ ปูก็มี
โอ้ย ปลากั้งก็หลายตัวเนาะ
จ้ะ นะครับ โอ้ย ตัวอยู่ได้อ่ะซ้ำนั่น
พูด
เอ้ย
พูดตัวมันเทิงสีนี่เลยครับ
จ้ะ ตัวอยู่จ้า
อากาศคือฝนสิตกเนาะ
แม่นจ้ะ เขาก็ว่าข่าวว่าสิมีพายุฤดูร้อนตัวละ
แม่นบ่
ไม้ไว้อยู่ก็ไคอยู่เนาะ พอได้เก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง
หลังนี้คือสิมิดๆ คือน้ำลึกบ่แม่กิ๊ก ติงอยู่บ่
ตุ่มติงน้อยหนึ่งจ้ะ
เอาติงน้อยหนึ่งก็เอา ว่าแต่ได้ติงแน่
นั่น นั่น
อุ้ย อุ้ย นั่น อุ้ย ปลากั้งครับผม
มีดใดอ้าย บ่มีดใด
ปลากั้งตัวใหญ่ดีเนาะ
ทั้งปลาขาวปลากั้ง แมงขี้เต่า เขาทุกหลัง
ไปใส่ก้อนหินใหญ่พุ่นนะแม่กิ๊ก
จ้ะ
นั่นปลากั้งหัวหมุน
ปลากั้ง ปลาขาว ปลารวมๆ จ้ะ
ปลาหลายอย่างอยู่เนาะมัน
แม่นจ้ะ
ปลาอีด ปลากั้ง ปลาขาว ปลาซิวขาว เอา
ถือของแมงขี้เต่า
ขี้เต่าก็ถือครับผม นี่เลย
คือจังบ่มีหยังเคลื่อนไหวเลยอะ
บ่ โครงไก่ก็หลุดลงไปอยู่พุ่น ตัวนั้นเด้ ปลากั้งใหญ่ตัวนั้นเมื่อกี้
อู้ อู้ ตัว
เพิ่นนี่ตัวสันเฮ็ดให้โครงไก่หลุดลงเนาะ
แม่น
เบิ่งครับ เต้นโด่งๆ ปานแคบหมู
จ้ะ
ขอข้างๆ น้ำเนี่ย สายโดดเพิ่นเข้ามาแล้ว
สายโดดเข้ามาว่า ย่านแฮงบ่สายโดด
ย่าน
มื้อนั้นครูประทันแม่นบ่ตัวนึง
ลงน้ำเลย อย่าเพิ่นเสียชีวิตเนาะ ลงน้ำ เกิดตกน้ำตาย <laughs> ลงน้ำ เอาหลังนี้ครับผม หลังนี้ก็มิดๆ อยู่ครับ เพราะว่าน้ำลึก ฮะ
กะปูแล้วหุ้มเหยื่อเต็มนี่
กะปูบ่ อ้าว ปูกะปู โอ้ย แม่นอีหลีครับ
ศูนย์รวมมีแต่ปู
เป็น 10 นี่ครับ
ว่าอยู่
เอาใส่ผะแยงเลยบาดนี้ กะปู ผะแยงเขียวมานำครับผม เอาใส่
ถุงแยง
หลังนี้ใส่ถุงแยงไปเลยครับ มีแต่กะปูครับผม
ออกบ่ละอ้าย ออกยากจะได้เพิ่น
นี่โพด เพิ่นของกันไว้ เอาให้แม่กิ๊กใส่เลยล่ะครับ
อันนี้ก็ตุ่มเกียง
เป็นจั่งใด
แบบกันบ่จักไง
กะปูบ่
โอ้โห คือกันจ้ะ
เอาลองเบิ่งครับ
ตอนยกจ้ะ
ปูก็เอาครับผม อุ้ย อุ้ย คือดินแฮงแท้
ปาด
ปลากั้งใหญ่
คุณกั้งสองค่ะ ปลากั้งสองกับอีปูจ้ะ
โอ้ย ปลากั้งใหญ่เด้อครับผม
จ้ะ แล้วเพิ่นดีดแฮงเนาะ แม่น คุณกั้งใหญ่จ้ะ กับคุณปู
ปูเฮาก็เลือกใส่ผะแยงไปเรื่อยๆ ครับผม
บ่ทันได้เอาใส่เบิดค่ะ เอาใส่ตะลังค่ะ
เนาะๆ
ใส่ไปเรื่อย
ใส่ไปเรื่อยๆ เอาครับ ว่าอู้ ขาดตุ่มขาดเบิดเพิ่นทั้งลุ่ม
ขาดที่ละอ้ายบ่ทนส้ม ถ้าบ่ส้มก็ซ้ำอาหารมาให้ปลากินซื่อๆ <laughs> ถ้ามื้อใดบ่ได้ส้มตุ่มพี่น้อง ต้องส้มทุกวันจ้า กิ๊กสิเก็บปูใส่ก่อน ปูเริ่มหลาย
เลือกออกนำเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ มาที่เก็บปูใส่ครับผม เอาอีกหลังหนึ่งครับ
เอาค่ะพี่น้อง
จั่งใด
เอาน้ำดำเนี่ยมาเห็นเลย
เพิ่นก็อากาศครึ้มนี่แน่ครับ
กั้งจ้า
โอ้ หลายอยู่ครับปลากั้ง
ปลากั้งหลายตัวจ้ะ
นะ ปลากั้งก็ดีเบิดแล้วครับผม ปลาขาวตัวหนึ่งเฮ้ยยังไงเนาะ
ปลาขาวกับปลากั้ง หลายตัวอยู่เด้ ปลาขาวบ่ได้ตัวเดียวได้
หลายตัวอยู่เนาะ ตัวนั้นเป็นโครงไก่หลุดครับผม ผูกไว้ก็หลุดออก เพิ่น
ปลาตอด
ปลาตอดครับผม โครงไก่โครงไก่สดๆ เด้อครับ
อันนี้ก็จม
คือมิด
ค่ะ ตุ่มก็จมลงไป
โอ้ โอ้ โอ้ย หลายอยู่ครับ พูดนะ
จ้า
โอ้ย ปลา
จมอยู่ด้วย
ปลากั้ง มื้อนี้มาแน่อยู่ครับ เอาขึ้นมาใส่ไกลๆ น้ำจักหน่อย แต่ก็บ่ไกลแฮงกับน้ำ แต่ก็เพิ่นก็บ่ค่อยโดดไปเลยนะครับ
เตรียม เตรียม ไหนเพิ่นขอเนี่ย ตีงเลยอ่ะ
ตีงบ่
ปลากั้งคักๆ ตีงแบบนี้
ตีงแบบปลากั้งบ่
ตีงแบบปลากั้ง
<laughs> โอ้ย ปาด
มาแล้ว โตเดียวเก่งๆ แต่เพิ่นตัวใหญ่
แบบใหญ่
กับกุ้ง
โอ้ ตัวใหญ่
พุ่นน่ะ แผงเพิ่นพุ่นน่ะ ไอ้เอ้ย เพิ่นพึ่งเพิ่น เห็นบ่
เห็นอยู่
จ้ะ
เอาไปใส่ใส่ ใส่นี่เลยเนาะ
อันนี้ก็ได้ละ
เรามาระวังซอยกัน
พวกกี้ก็ไว้ใจ
บ่ไว้ใจ นั่นๆๆ นั่นๆ นั่นๆ พี่น้อง มันตัวใหญ่ๆ ครับ
ใหญ่กว่าหมู่
โอ้ย เหลืองเลย นี่ เหลืองหลังนะครับผม
จ้ะ
เอา นี่อีกหลังครับผม แล้วจากหลังนี่ ยามหลังนี่แล้วก็เหลืออยู่สองหลังครับผม สองหลังใส่ไว้ในหนองครับ เป็นหนองครับ บ่แม่นลำห้วยแบบนี้ครับ เป็นหนอง เป็นหนอง แล้วก็มีกกแสงครับผม ทางเมือพุ้นล่ะครับ
ทดลองใส่เบิ่งจ้ะ
ทดลองใส่ บนเมืองหลังนี่ครับผม
มีอยู่อ้าย
เอา มีอยู่ตัวครับ หลายเติบอยู่ครับผม
อยู่เขา
กับโดด
หาวเทะ
เพิ่นหาว
หาวเทะจ้า
นั่นน่ะ นี่ นี่เพิ่น โอ้ หาวกว่าหมู่เพิ่น
อย่าได้บกไก่นะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ หาวปิดครับ
กี่ข้าวมันจ้ะ เคลื่อนไหวก็ได้อ้าย
บ่
ตั้งนี่ใส่หม่องเก่าเขาเจ้าเลยเนาะ
แม่นครับ
หม่องเขาเจ้าใส่กันเนาะ คือจังตุ่มที่ติงๆ เลยอะ
ใส่หม่องเก่าเขาเนาะ
จ้ะ
เป็นไง
คือจังตุ่มติงอยู่เลย
ที่แห้งบ่ โอ้โอ้
โอ้ โอ้
อุ้ย
อุ้ย
ปลากั้งใหญ่ตัวครับ
ปลากั้งใหญ่
ตัวเดียว หางตัวใหญ่อีกแล้วครับ
แม่นจ้ะ กับกุ้ง
โอ้ย ลงนางลงนางไปเลย เอ้า ไปเมื่อกี้
เป็น โอ้
ตัวแบบนี้เนาะ
ใหญ่จ้ะ ใหญ่
อุ้ย
อุ้ย ตีนแห้งเด้ มันตัวใหญ่
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
อันคนกระเดิดนี่ก็ใหญ่
สองตัวนี่ซ้ำกันเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้แหละครับ มาฮอดแล้วครับ หนองที่ว่านะครับ เหลือสองหลังสุดท้ายเนาะแม่กิ๊ก นี่ครับ มาลุ้นเบิ่งครับว่ามันสิมีปลาหยังในหนองแนวนี้ครับผม แม่นครับ เพราะมันเป็น
ทดลองใส่เบิ่งค่ะ
เป็นทางผ่านลงไปพอดีครับผม เอาหลังแรกเลยครับนะ แม่นครับ บ่เคยใส่ในหนองจักเทื่อ เห็นเพิ่นสิมีปลาบ่อนบ่ก็เลยใส่ไว้นะครับผม อิหยังเมื่อกี้
ปลาได้อ้าย
ปลาหยังล่ะ อุ้ยกุ้ง
อุ้ย กุ้งอ้าย
ปลาแต่ใส่ขึ้นสิบ่คักบ่สั้นต้อมๆมึงเมื่อกี้
บักหลายหนึ่ง
โอ้ย
อุ้ยอ้ายมันก้อยเลย
พอได้ปล่อยเลยครับหลังเดียวนะครับผมมึงแหน่ครับ
อุ้ยหลังละก้อยเลยจ้ะ
ขนาดใส่บ่ได้ข้ามคืนเด้ครับ
นี่กิ๊กว่าคือแตกสวด บักหลายเลยอ้ายกุ้ง
เฮ้ย
หั่นหั่นน่ะ
พุ่นครับกุ้งฝอยกุ้งขาวเนาะ
กุ้งขาวจ้ะกุ้งหนอง
กุ้งหนอง เอาเอาไว้มาใส่หาถุงใส่ต่างหากเด้อเมื่อกี้
นะ
นี่ครับผม
โอ้ย ปวดโพพี่น้อง
กุ้งขาวพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นถุงขาดซะบ่ล่ะ
เอาใส่ถุงนี่แล้วซะก่อน เพราะว่าคันไปใส่สมกับหมู่เพิ่นเลือกยากนะครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นมีแต่กุ้งขาวไอ้ต่อยเลยครับ
กุ้งอ้อยต่อยพี่น้องมึงแน่บักหลายเลยพ่ออุ้ย
ก้อยเลย
หลายแหงงามแหงอ้าย
อุ้ยสวยนี่เนาะ
สวยสวยมีแต่กุ้งจ้ะพี่น้อง
โอ้ ย นี่ครับ
โพดแต่โตงามแท้
ทางผ่านลงไปใส่ในห้วยก็เลยใส่ไว้
มีกุ้ง ป๊าด
ป๊าดนี่เลยครับ
ตาอ่อนซ้อนแฮง
ก้อยหนึ่งเลยครับหลังนี้
ก้อยบักใหญ่ๆพุ่นล่ะจ้ะ
<laughs> เฮ้ยแต่งงๆสดๆครับ
ใส่ไว้
พอดีเลยมื้อแลงเลยก้อยเลย
จ้ะ
เหลืออีกหลังหนึ่งเด้อครับเอ้าเมื่อกี้
ใส่ไว้สองหลังหน่อยเนาะ
จ้ะ ขอบคุณครับโอ้เด่นมากเลยที่ ถือไว้ เอาอยู่หลังที่สองนี่ครับผม เอาอีกหลังหนึ่งครับผมใส่ไว้นี่สองหลังที่บอกว่าใส่ไว้ได้หนองนะครับ แม่กิ๊กบ่ลงไปนำให้แม่กิ๊กลงไป
ว้าว
<laughs> หนองกลางโคกกลางดงเด้อครับ เป็นไรแม่กิ๊ก
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยอีกแล้ว
หลังนี่แห้งหลาย ป๊า
ต้อมแม่กิ๊ก
ด สวดเลยจ้ะสวดเลย
ต้อมลงมา
ป๊าด
ตรงนี้ครับผม
อุ้ย
สองหลังนี่ก้อยกินบ่เบิดครับ <laughs> โอ้ยมึงไงครับผม
อุ้ย โอ้ขับใจไหม โคตรแห้ง กลางเว้นเด้นี่จ้ะพี่น้อง
พูดอ่ะ
พี่น้องกระดอกกระเดือ
ป๊าดไปประเทศไทยน้ำกันโอ้พอดีเลยก้อยเต็มเลยครับ โคโยตี <laughs> มึงดูครับผม
แต่ละหลังเนาะ
แต่ละหลัง
โคตรแห้ง
คุ้มเกินคุ้มครับผม
หลายแห้งแน่นี่จ้ะพี่น้องใส่กุ้งมาบ่เคย
เมื่อกี้ก็ตัวโป้งใส่ขี้ดินเออ
ใส่กุ้งมาบ่เคยได้หลายปานนี้ได้น้อยเนาะ
แม่นครับพูดอ่ะ
หลายแห้งเลยจ้ะกุ้งขาวกุ้งใสจ้ะพี่น้อง
ป๊า
กุ้งหนอง
ด
เอ้ย <laughs> สองหลัง
ก็กินบ่เบิดได้เนาะ
สามหลังมันสิ สามหลังมันสิพอโลกคันใส่สามหลังพี่น้อง
เอาเมื่อกี้เลือกว่า
โอ้มันดีได้อ้ายมันโคโยติ
สดแท้ครับ
รุ่นนี้รุ่นทำโคโยเฮ็ดกุ้งโคโยติเนาะอ้ายเนาะ
นะครับ
กุ้งอันนี้นะ
กุ้งเต้นครับผม
พอดีเลยจ้ะเฮ็ดกุ้งเต้นกุ้งโคโยติ
กุ้งขาวนี่สุดยอดเลยครับเอาคิดไปพี่กิ๊ก
นั่นเต้นออกบ่ละอ้าย
ได้หลายแล้วครับผม เอ้ย ครับผม สรุปผลงานเลยครับผม
เวลาพากลับบ้านเนาะ
ครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 3 กว่าๆ แล้วครับผม เทื่อสิฮอดบ้านก็ 4-5 โมงแลงพู้นละครับผม
ผลงานวันนี้ค่ะพี่น้อง ถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง หมานสุดยอดเนาะ
อุ้ย สุดยอดปลากั้งครับผม
บ่มีน้ำแข็งเลยเด้อจ้ะ บ่มีน้ำแข็งจักก้อน มีแต่ปลาล้วนๆ
แม่นครับ
ก็ประมาณ 3 กิโลพู้นละเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม ทั้งปลากั้ง ปลาซิวขาว
ปลากั้ง เนาะ ปลาซิวขาว ปลาขาวจ้ะ ปลาขาวอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นแฮงก็บ่ได้จ้ะ เพิ่นสิโดด
แม่นครับ มีหัวหน้านี่เพิ่นนอนเพิ่นกันอยู่ นั่นๆๆๆ นั่นเห็นบ่ครับ เพิ่นโดดเดียว
สรุปว่าหมานจ้ะพี่น้อง ปลา ผลงานปลาจ้ะ ผลงานปูบ่ปานใดจ้ะพี่น้อง ก็ได้แน่เนาะ
แม่นครับ
สุดยอดของเฮาเกินคาดอีกพี่น้อง แม่กิ๊กทดลองใส่กุ้งไว้เนาะ
แม่นครับ
ทดลองใส่ในหนองพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามีหยัง ทดลองใส่เบิ่งซื่อๆ สองหลังพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง จั่งแม่นงาม
กุ้งขาว
จั่งแม่นงามคักจ้ะพี่น้อง หลาย สองหลังเองหน่อยเนาะ
แม่นครับ
พุ้นพี่น้อง อ่อนโตนบ่หน่อยเด้อจ้ะ <laughs> กินบ่เบิดหรอกจ้ะนี่ น้อยเนาะ
แม่นครับผม
ถ้ามันขายก็สิได้ คือสิได้เป็นร้อยอยู่นี่
แม่นครับผม
จ้ะ
สดๆ ไต่งมๆ เลยครับ
หมานสุดยอด
ครับผม
กุ้งขาวจ้ะ จ้ะพี่น้อง สำหรับผลงานมื้อนี้เนาะค่ะ คลิปวันที่ 25 ค่ะ 25 กุมภาพันธ์ ปี 67 จ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพามาใส่โมงปลา ทดลองใส่โมงกุ้งสองหลังกลางเว็นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
หมานสุดยอดจ้ะพี่น้อง สองหลังกินบ่เบิดเลยจ้ะ เหลือกินจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบคุณครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์
ได้กับข้าวหลายอย่างเลยจ้ะแม่
ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม